ไปดูเรื่องราวของความพยายามในการอนุรักษ์คลองนาโออำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับที่ได้กลายมาเป็นต้นแบบในการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนด้วยกระบวนการในการสร้างข้อตกลงร่วมกันอาศัยพิธีกรรมและก็ความเชื่อของคนเปิดเวทีพูดคุยจนตกผลึกแนวคิดให้คนในพื้นที่เป็นกลไกหลักในการดูแลครับคุณสนธยาแก้วขำไปลงพื้นที่แล้วก็พบว่าผืนป่าตลอดแนวลำคลองในวันนี้น่าจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ทั้งใหญ่น้อยสองฝั่งคลองนาโอ ในพื้นที่ตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงประสานกิ่งใบให้ร่มเงาจนแสงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแทบจะไม่สามารถสาดส่องลงมากระทบสายน้ำเย็นฉ่ำกลางลำคลองนาโอได้เลย การล่องเรือสำรวจสภาพคลองนาโอเป็นกิจกรรมซึ่งชาวบ้านรวมถึงผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ในตำบลร่มเมืองทำร่วมกันอยู่เป็นประจำ เพราะมองว่าการดูแลปกป้องสายน้ำไว้ให้สมบูรณ์ก็คือการดูแลรักษาฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิต
ช่วยกันพัฒนาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะที่ผ่านมาใน ในส่วนที่เราได้มาร่วมทำเหมือนกับเรื่องของการบูชาสายน้ำเรื่องของการปลูกป่า ทุกคนก็ได้มาเจอกันมาเล่ากันรู้สึกว่ารักผูกพันและเป็นเจ้าของ พร้อมที่จะช่วยกันพัฒนาช่วยกันทำอะค่ะ
คลองนาโอเป็นสายน้ำสำคัญของหลายชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุง ซึ่งไหลเชื่อมต่อมาจากเทือกเขาบรรทัด การล่องเรือสำรวจลำน้ำพบว่ามีพันไม้หลากหลายชนิด เช่นต้นระฆังทองไผ่ชนิดต่างๆย่านสะบ้าต้นจิกน้ำต้นหยีน้ำรวมถึงสัตว์อีกหลายชนิดเช่นปาด กบ ปลาหอยโข่งและหอยโล่ ซึ่งตลอดสองฝั่งคลองจะมีต้นระฆังทองและไผ่นานาชนิดขึ้นอยู่เป็นระยะ ทำให้การยึดเกาะตลิ่งมีความแข็งแรง การจัดทำข้อมูลสุขภาพคลองจึงเป็นหัวใจสำคัญในการดูแลสายน้ำ สองตลิ่งข้างทางของคลองร่มเมืองในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงจะเห็นได้ว่ามีต้นไม้นานาชนิดทั้งต้นไม้ขนาดเล็กและขนาดใหญ่สร้างความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำแห่งนี้ซึ่งในปัจจุบันเป็นพื้นที่ต้นแบบในการร่วมกันของภาคประชาชนผู้นำท้องถิ่นในการร่วมดูแลสายน้ำครับ ชุมชนรายรอบคลองนาโอได้ร่วมกันสร้างข้อตกลงรักษาสายน้ำเริ่มจากนำพิธีกรรมทางศาสนามาผูกโยงกับวิถีชุมชนผ่านพิธีกรรมการบวชป่า ก่อนเปิดเวทีสาธารณะนำบุคคลสำคัญของชุมชนมาแลกเปลี่ยนมุมมองการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ไปจนถึงการสร้างความร่วมมือกับประชาชนตลอดสายน้ำจนตกผลึกเป็นแนวคิด การดูแลสายน้ำเป็นหน้าที่โดยตรงของทุกคนในชุมชน ภาครัฐรวมถึงองค์กรภายนอกเป็นเพื่อนภาคีหนุนเสริมแต่ไม่ใช่กลไกหลัก ภายใต้แนวคิดนี้ คลองนาโอจึงรอดพ้นจากวิกฤตการพยายามขุดลอกของหลายหน่วยงานก่อนหน้านี้
ชาวบ้านได้ก่อตัวกันเรื่องโครงการชลประทาน ที่คุยในวัดนาท่อมเพื่อต้องการจะขุดลอกคลองสายนี้ขึ้นไปนะครับแต่ว่าชุมชนไม่เห็นด้วยในการที่ใช้โครงการใหญ่ๆที่มาขุดลอกคลองในพื้นที่ ในคลองสายนาโอนะครับเลยชุมชน รวมตัวกันคัดค้านเรื่องการขุดลอกคลองมาตลอดนะครับแต่ว่าในชุมชนของพวกเราเองเนี่ยมันมีต้นทุนเรื่องคนเข้าใจเรื่องการจัดการชุมชนโดยระบบธรรมชาติอยู่
ห้ามทิ้งขยะลงลำคลอง ปลูกต้นไม้เพื่อปรับระบบนิเวศริมน้ำ รวมถึงเพิ่มพื้นที่สีเขียวตลอดความยาวคลอง เก้า กิโลเมตร แก้ไขปัญหาสิ่งกีดขวางลำน้ำ รวมถึงร่วมกันออกแบบฝายมีชีวิต เพื่อคืนความชุ่มชื้นแก่ระบบนิเวศ เป็นข้อตกลง สี่ ข้อ ซึ่งประชาคมร่มเมืองใช้เป็นกติกาในการดูแลสายน้ำ ซึ่งช่วยนำพาความร่วมมือทั้งผู้คนภายในชุมชน รวมถึงผลักดันให้องค์กรภายนอกเข้ามาเป็นภาคีหนุนเสริมการดูแลสายน้ำได้เป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำก็เหมือนกัน ณ วันนี้ เรายึดหลักการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หมายถึงว่าเราเชิญผู้นำ ในชุมชนมาเป็นต้นคิด
ทุกวันนี้คลองนาโอนอกจากยังความชุ่มชื้นให้ชุมชนโดยรอบแล้ว ยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ตัวเมืองของจังหวัดพัทลุง ช่วยดึงดูดผู้คนให้มาพักผ่อน ขณะเดียวกันกระบวนการดูแลรักษาสายน้ำผ่านการมีส่วนร่วมที่แท้จริง ได้กลายเป็นต้นแบบการจัดการสายน้ำของจังหวัดพัทลุง ซึ่งหลายพื้นที่กำลังเผชิญภัยคุกคามจากการพัฒนาโดยเฉพาะการขุดลอกซึ่งไม่เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาของชุมชน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน